มันหมานคือเก่าครับ มีแต่ลูกเพิ่น มันหมานครับผม หมานเป็นหมานอีกแล้วล่ะครับผม ปื๊ด ขาเบิ่งขาเพิ่นครับผม สุดยอดเลยครับ พฤศจิกาครับผม หวัดดีรอบสองเด้อพี่น้อง หมานโพดหมานโพยแท้ครับผม ปาด ปื๊ด ขาเพิ่นครับผม มาคักมาแน่แท้ละพี่น้อง เห็ดบดเห็ดขอนยังมาคักแท้ครับผม เบิ่งขาเพิ่นครับผม อ้าว ลุ้นเบิ่งกับพ่อเต้ยเบิ่งครับผม สุดยอดเลยครับ หนาเป็นหนาครับผม อิหยังมาสิคักจะแน่แท้ครับผม เอา พ่อเต้ยขอตั้งกล้องก่อนครับผม ลงขาตั้งแม่เต้ยให้พ่อเต้ยอีกแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย เบิ่งเห็ดเนี่ยครับผม ปาด พ่อไอ้แม่เห็ดบานนี่ ปาด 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 มาค่ำกับหมานค่ำครับผม ปื๊ด คักแน่แท้พี่น้อง ปาด ขึ้นมาภูมาเขาตอนบ่ายๆครับผม มื้อเช้ามาหาเห็ดผึ้งแดงกับหมานครับผม หมานลงแต่เช้า พ้อกันรอบสองครับผมบัดนี้ ปาด พ่ออีแม่เห็ดบดครับผม อีพ่ออีแม่เห็ดบดครับผม บัดจะหมานเห็นแต่หมู่เพิ่นลงไปครับผม เพิ่นว่าบ่หมาน แต่ว่าพ่อเต้ยก็ยังหมานอีกคือเก่าครับ ปาด โอ้ย ทางพุ่นครับผม สุดยอดอลังการเลยพี่น้อง ปื๊ด หมานโพดหมานโพยครับผมบาดนี้ ปาด แนมไปพุ่นครับผม เนี่ยไปเห็นบ่ครับไกลๆพุ่น ปื๊ด พวกบักโม่บักแตงเถอะครับผม เบิ่งขาครับบาดนี้ รอบสองของพ่อเต้ยในวันที่ 18 พฤศจิกาครับผม หวัดดีรอบสองเด้อพี่น้อง หมานโพดหมานโพยแท้ครับผม ปาด ปื๊ด ขาเพิ่นครับผม มาคักมาแน่แท้ละพี่น้อง เห็ดบดเห็ดขอนยังมาคักแท้ครับผม เบิ่งขาเพิ่นครับผม อ้าว ลุ้นเบิ่งกับพ่อเต้ยเบิ่งครับผม สุดยอดเลยครับ หนาเป็นหนาครับผม อิหยังมาสิคักจะแน่แท้ครับผม เอา พ่อเต้ยขอตั้งกล้องก่อนครับผม โอ้โห บักโม่บักแตงครับผม ปื๊ด ขา รอบสองครับผม เบิ่งขาครับผม ปื๊ด โพดโพบักโม่บักแตงเลยครับ เอาลุ้นไปกับพ่อเต้ยยาวๆเลยครับผม ปาด สุดยอดครับผม แต่ฝนบ่ตกเมื่อคืนแฮงจะงามแฮงพี่น้อง สุดยอดเลยครับ ป๊าด สุดยอดครับผม หมานเป็นหมานอีกแล้วล่ะครับผม ปื๊ด ขาเบิ่งขาเพิ่นครับผม สุดยอดเลยครับ ป๊าด ขา เก็บทั้งเหง้าก่อนครับ จั่งไปหาปลายครับผม โพดโพแฮงครับผม สุดยอดครับ อ้าว พ้อขอนแรกครับผม ว่าแต่จะบ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งครับผม มาเล็มไปแกงครับ ช่วงบ่ายๆ ครับผม งามแฮง ซ่อนขาเพิ่นครับผม ปื๊ด พอดีเลยครับผม ฮะ ฟังทางเหง้าครับผม ไปลุ้นทางปลายบานครับ ผู้ผักโมกแตงครับผม พอดีแกงเลยครับ สวยๆ เลยครับผม ปาด ไปเรื่อยๆ ครับผม ฝนห้ำเพิ่นก็ต้นดอกเปื่อยก็มีครับผม สวยๆ เลยครับ ผู้ผักโมกแตงครับผม บางบ่อนก็จะบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งครับ ค่ำแล้วครับผม ป๊าด สวยๆ เลยครับผม สองปลายติดๆ กันเลยครับผม สวยๆ ครับ บางหม่องบางจุดก็ตั้งกล้องบ่ได้ พ่อเต้ยจับเก็บเลยเด้อครับผม ฝนตกห้ำเพิ่นครับผม ปื้อ ขาครับ ขาเป็นขาอีหลีครับผม สวยๆ เลยครับ ปื๊ด ครับ ฝนมาห้ำสุดยอดเลย เห็ดกับรอบนี้ครับผม ป๊าด กะโพดโพงโมกแตงพี่น้อง ปื๊ด แม่นเบิดเด้อพี่น้อง กำลังแตกขอนก็มีครับ ดุนให้พ่อเต้ยเต็มตาให้เร็วเด้อครับผม สุดยอดครับผม กะโพดโพงโมกแตงครับผม สวยๆเลยครับ ผ่านไป ได้หลายเติบแล้วครับ แกงใหญ่หนึ่งแล้วครับผม ป๊าด พ่อเต้ยว่าแต่เห็ดกระด้างบ่แม่นเด้อพี่น้อง เบิ่งขาเพิ่นครับผม ปื้อ สุดยอดเลยครับผม หนาปึดเลยครับ หมานเป็นหมานแล้วครับผม สวยๆเลยครับ เพิ่นเอาเบิดครับผม ยังพอได้ให้พ่อเต้ยได้อยู่ครับผม สุดยอดครับ คักอีกแล้วล่ะครับผม หน่อยก็เอาสมหน่อยแล้วครับผม ปื๊ด เอาไป มันหมานครับผม สาวไปหาเห็ดเผิ้งครับ พ่อเต้ยบ่ฮู้ว่าเห็ดบดออกครับผม ช่วงบ่ายๆ ได้ยินหมู่เพิ่นว่าเห็ดออก พ่อเต้ยเลยขึ้นมาเบิ่ง หมานเป็นหมานอีกคือเก่าแล้วครับผม พอดีแกงเลยครับผม เป็นปากปิงครับ งามๆเลยครับผม ออกนำลำต้นนำง่าก็ออกครับผม ไม้ไผไม้มันเด้อพี่น้อง มันหมานครับผม ชูนไปก็เอาเบิดครับผม ลงขาตั้งแม่เต้ยหายพ่อเต้ยอีกแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย เบิ่งเห็ดเนี่ยครับผม ป๊าด พ่อไอ้นี่เห็ดบานนี่ ป๊าด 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 มาค่ำกับหมานค่ำครับผม ปื๊ด คักแน่เถอะพี่น้อง ป๊าด เอาเก็บเลยล่ะครับผม บื้อๆ บาบๆ ขอโทษขออภัยครับ หลงขาตั้งอยู่พี่น้อง จักหลงไสครับผม ป๊าด โพดโพบักโม่บักแตงครับผม เห็ดบดเห็ดขอนครับ มาคักมานี่เถอะครับบาดนี้ ฮะ นี่รุ่นแล้วครับผม แต่จะได้นำหาขาตั้งแล้วครับบาดนี้ กลับลงรถเลยแล้วครับ ป๊าด สวยๆเลยครับผม โพดโพหมกแตงครับผม คักแน่แท้ละพี่น้อง โพดโพบักโม่บักแตง มาคักมาแน่เถอะครับผมบาดนี้ สวยๆงามๆเลยครับ ฮะ มีหวังแล้วครับบาดนี้ ป่าช่วงบ่ายครับผมเลือกเอาครับ ดอกหน่อยเพิ่นครับผมหมานอยู่ครับผม ป๊าดขายาวดีแฮงพี่น้อง จะเต็มตาแล้วครับผม มันหมานคือเก่าครับ ป๊าดดอกน้อยเพิ่นพี่น้อง เอาแต่ดอกใหญ่เพิ่นครับผม มื้อนี้ก็พ่อเต้ยขอสรุปผลงานของพ่อเต้ยรอบสองเด้อครับผม ตอนเช้าๆก็นำเห็ดเผิ้งครับผม บ่ายๆมาก็ได้ยินหมู่เพิ่นว่าเห็ดบดเห็ดขอนออกครับผม ก็มานำเบิ่งหมานครับ ใครอยู่เอาตาใหญ่มากครับผม มันหมานคือเก่าครับมีแต่ลูกเพิ่น มันหมานครับผม มื้ออื่นพ้อกันใหม่ครับผม สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกับนักล่าเห็ดแม่เต้ยพ่อเต้ยป่าแตกขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่ลุงป้าอาทุกคนทุกหม่องบ่อนเด้อครับผม ค่ำแล้วครับพ่อเต้ยก็จะลงบ้านแล้วครับบ้านนี้ ขอบคุณทุกหม่องทุกบ่อนครับผม มื้อหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีครับผม